ลองนึกภาพตามกันดูนะฮะถ้าเกิดว่า เอ ไอ ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยไม่เข้าใจคำพูดของคนในประเทศเรา ไม่ใช่แค่นิดเดียวนะฮะ แต่คือหนึ่งใน สาม ของคนทั้งประเทศเลย ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แต่ว่านี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเลยนะฮะ และวันนี้แหละเราจะมาดูกันว่าโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Typhoon Isan เนี่ยเขาจะเข้ามาเปลี่ยนเรื่องนี้ไปตลอดกาลได้ยังไง แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องมาตั้งคำถามกันก่อนว่า ไอ้เจ้า เอ ไอ ที่เราบอกว่ามันฉลาดนักฉลาดหนาเนี่ย มันเข้าใจความเป็นไทยที่มันหลากหลายมากๆของเรา ลึกซึ้งแค่ไหนกันเชียว เพราะคำตอบของคำถามนี้นะฮะ มันกำลังจะเผยให้เราเห็นเลยว่า มันมีช่องว่างขนาดใหญ่มากทางดิจิทัล ที่กระทบกับคนหลายล้านคนอยู่ และนี่แหละครับคือขนาดของช่องว่างที่ว่า ดูตัวเลขนี้สิครับหนึ่งใน สาม ของคนไทยทั้งหมด หรือถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็คือกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนเลยนะฮะ ที่พูดภาษาอีสานเป็นหลัก นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆนะครับ แต่มันคือเสียงของผู้คนจำนวนมหาศาลเลย ที่เหมือนกับว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลังในโลกดิจิตอลที่ เอ ไอ ส่วนใหญ่เนี่ยดันฟังออกแค่ภาษาไทยกลาง เอ๊ะแล้วทำไมล่ะครับทำไมคนกลุ่มใหญ่ขนาดนี้ถึงถูกมองข้ามไปได้ เอาละเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมเทคโนโลยีรู้จำเสียงพูดส่วนใหญ่เนี่ยถึงมาตกม้าตายในบริบทของประเทศไทย คือจริงๆ แล้วคำตอบมันก็อาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดนะฮะ เรื่องของเรื่องก็คือผลกำไรนั่นเอง เอ ไอ ที่เป็นเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะพวกที่มาจากบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาก็จะโฟกัสแค่ภาษาไทยกลางเป็นหลัก เพราะเขามองว่าภาษาถิ่นอื่นๆ เนี่ยหนึ่งเลยคือข้อมูลสำหรับเอามา train มันน้อย สอง ก็คือตลาดมันอาจจะไม่คุ้มค่าพอที่จะลงทุนนะสิครับ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ คนอีกหลายล้านคนก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังไปโดยปริยายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาทลายกำแพงนี้ลงให้ได้ ทีม Typhoon Isan เขาไม่ได้แค่มานั่งเขียนโค้ดเฉยๆนะครับ แต่ว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายที่มันสุดๆเลย ทั้งในเชิงภาษาศาสตร์แล้วก็เรื่องเทคนิคด้วย เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำกันได้ยังไง คือต้องบอกว่าเขาเจอกับอุปสรรคใหญ่ ๆ อยู่ สอง ด่านเลย ด่านแรกเนี่ยภาษาอีสานเป็นภาษาพูดเป็นหลัก มันไม่มีระบบการสะกดคำที่เป็นมาตรฐานเป๊ะๆเหมือนกันหมด ลองนึกภาพตามสิครับว่าจะไปสอน เอ ไอ ให้มันเขียนภาษาที่ไม่มีกฎการเขียนที่ชัดเจนเนี่ยจะทำยังไง แล้วด่านที่ สอง ก็ตามมาเลย ก็คือข้อมูลดิจิทัลดีๆ ที่จะเอามาใช้ฝึก เอ ไอ เนี่ยมันขาดแคลนแบบสุดๆ ไปเลย ในวงการ เอ ไอ เนี่ยเขามีศัพท์เรียกภาษาแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะเขาเรียกว่าภาษาทรัพยากรน้อย หรือ low resource language ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ มันหมายความว่ามันขาดข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ เอ ไอ ยุคใหม่ต้องใช้ในการเรียนรู้ นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ที่ทีมต้องแก้กันตั้งแต่ต้นทางเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าภารกิจนี้มันไม่ใช่แค่งานของโปรแกรมเมอร์อย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันคือการรวมพลังกันของทีมงานจากหลายสาขาเลย มีตั้งแต่นักภาษาศาสตร์ที่ต้องลงพื้นที่ไปทำงานกับคนในชุมชน เพื่อสร้างมาตรฐานการสะกดคำกันขึ้นมาใหม่เลยนะฮะ ไปจนถึงวิศวกรที่ต้องคอยเก็บข้อมูลเสียงดีๆ จากเจ้าของภาษาจริง ๆ คือพูดง่ายๆว่าพวกเขากำลังสร้างทุกอย่างขึ้นมาจากศูนย์เลยจริง ๆ แล้วหลังจากที่ทำงานกันอย่างหนักมาเป็นปีเต็มๆนะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่แค่โมเดล เอ ไอ แค่ตัวเดียวนะครับ แต่เป็นโมเดลรู้จำเสียงพูดที่เป็น Open Source ถึง สอง ตัวเลย ที่แต่ละตัวเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่องานที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลย เขาทำออกมาเป็น สอง ทางเลือกฮะ ตัวแรกคือ Real Time ตัวนี้จะเน้นเรื่องความเร็วเลยตอบสนองแบบทันทีทันใด เหมาะมากสำหรับงานอย่างเช่นทำซับไตเติลสดๆ หรือเป็นผู้ช่วยเสียง ส่วนตัวที่ สอง คือ Whisper ครับ ตัวนี้จะเน้นความแม่นยำแบบสูงสุดเลย เหมาะกับการเอาไปถอดเสียงจากไฟล์ที่อัดเอาไว้แล้ว การที่มี สอง ตัวเลือกแบบนี้ก็แปลว่ามันมีเครื่องมือที่ใช่สำหรับทุกสถานการณ์เลย เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่ต้องตัดสินกันแล้ว ว่าโมเดลที่เกิดจากทีมเล็ก ๆ ทีมนี้เนี่ย พอไปเทียบกับโมเดลของบริษัทเทคที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ผลมันจะเป็นยังไง นี่มันคือการชกของมวยรองของจริงเลยนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูผลคะแนนกันเนี่ย เราต้องมารู้จักคำนี้กันก่อนนะฮะ นั่นก็คือ character error rate หรือที่เรียกย่อๆว่า C E R พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะฮะ มันคือตัววัดว่าโมเดลเนี่ยถอดเสียงผิดบ่อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นยิ่งค่านี้มันต่ำเท่าไหร่ ก็แปลว่าโมเดลมันยิ่งแม่นยำมากเท่านั้นจำง่ายๆเลยครับ ในเกมนี้ยิ่งน้อยยิ่งดีครับผม และผลที่ออกมาก็คือ โอ้โห น่าทึ่งมากครับ ดูตารางนี้สิครับ ตัวโมเดลที่ชื่อว่า Typhoon Isan A S R Whisper เนี่ยคว้าที่ หนึ่ง ไปเลยด้วยคะแนน C E R ที่ต่ำที่สุด แปลว่ามันแม่นยำที่สุดนั่นเอง และที่มันพีคกว่านั้นก็คือ มันเอาชนะโมเดลของยักษ์ใหญ่อย่าง Gemini ไปได้ด้วย นี่ไม่ใช่แค่ชนะแบบเฉียดฉิวนะครับ แต่มันคือชัยชนะที่ค่อนข้างขาดลอยเลยสำหรับโปรเจกต์ Open Source ที่สร้างขึ้นมาเพื่อชุมชนโดยเฉพาะ ผลลัพธ์แบบนี้มันพิสูจน์ให้เห็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะฮะ นั่นก็คือโมเดลที่เป็น Open Source ที่สร้างมาเพื่อภาษาท้องถิ่นโดยเฉพาะเนี่ย มันสามารถมีประสิทธิภาพเทียบเท่า หรือบางทีอาจจะดีกว่าโซลูชันของบริษัทใหญ่ ๆ ด้วยซ้ำไป และนี่แหละครับคือการเปิดประตูไปสู่นวัตกรรม เอ ไอ เพื่อความเท่าเทียมในระลอกใหม่เลย เอาล่ะ ทีนี้พอเราเห็นความสำเร็จทางเทคโนโลยีแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันมีความหมายกับชีวิตคนจริง ๆ ยังไงบ้าง เราลองมาดูผลกระทบในโลกแห่งความเป็นจริง ที่มันไปไกลกว่าแค่เรื่อง coding กันดีกว่าครับ ลองจินตนาการถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้สิครับ เราอาจจะมีผู้ช่วยเสียงที่เข้าใจสำเนียงอีสานแบบเป๊ะๆ มีเครื่องมือที่ทำให้นักข่าวถอดเทปสัมภาษณ์เรื่องราวในชุมชนได้ง่ายขึ้น และแม่นยำขึ้น หรือมีซับไตเติลอัตโนมัติสำหรับหนังหรือละครภาษาอีสานทำให้สื่อท้องถิ่นเข้าถึงคนได้กว้างขึ้นไปอีก คือทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบายนะฮะ แต่มันคือเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยลดช่องว่างทางดิจิทัลได้จริง เพราะฉะนั้นถ้ามองให้ลึกลงไป โครงการนี้มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะ มันคือการสร้างสะพาน เป็นสะพานที่เชื่อมโลกของเทคโนโลยี เข้ากับวัฒนธรรม เพื่อให้มั่นใจได้ว่าภาษาและสำเนียงท้องถิ่นของเราเนี่ยจะไม่ถูกลืมหายไปในยุคดิจิทัล แต่จะได้รับการยอมรับแล้วก็พัฒนาให้ก้าวไปข้างหน้าพร้อม ๆ กัน ความสำเร็จของไต้ฝุ่นอีสานในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากๆเลยครับ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดแล้วก็ตั้งคำถามกันต่อว่า แล้วเสียงอื่นๆล่ะ เสียงที่เคยถูกมองข้ามมาตลอด เสียงของใครกันที่จะเป็นเสียงต่อไป ที่ เอ ไอ จะได้เรียนรู้ที่จะรับฟังอย่างแท้จริง